มหาราชแขวงนครใหญ่ หลากหลายวัฒนธรรม ลุ่มน้ำสามสาย แหล่งขายพริกมัน จักสานไม้ไผ่ ตำหนักไทยเจ้ากรุง อำเภอมหาราช ดินแดนแห่งผู้ยิ่งใหญ่ จุดทหารกล้านเรศวร ไล่ล่าพม่าข้าศึก จากชื่อที่ปรากฏในพงศาวดารกรุงเก่า ภาคที่ หกสิบสาม เรื่องกรุงศรีอยุธยา ของพระยาโบราณราชธานิน ในสงครามกู้อิสรภาพ ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง นำกองทัพพม่าล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ แต่ตีเมืองไม่ได้ จึงยกทัพกลับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้เอาปืนใหญ่ ลงในเรือสำเภาที่วัดช่องลม ระดมยิงค่ายหลวงของพระเจ้าหงสาวดี ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากจนทนอยู่ไม่ได้ จึงถอยทัพแตกร่นไปตั้งอยู่ที่ป่าโมก สมเด็จพระนเรศวรมหาราช รับสั่งให้กองทัพบก ยกติดตามตีข้าศึกไปจนถึงทะเลมหาราชทางหนึ่ง ส่วนพระองค์และสมเด็จพระเอกาทศรส เสด็จโดยกระบวนทัพเรือ ตามตีกองทัพหลวงของพระเจ้าหงสาวดี ขึ้นไปจนถึงป่าโมกอีกทางหนึ่ง แต่ข้าศึกมากกว่านัก ตีไม่แตกฉานไปได้ ก็เสด็จกลับคืนมาอย่างพระนคร พระเจ้าหงสาวดีก็ให้เลิกทัพกลับไปยังบ้านเมือง ทะเลมหาราช ดุจผืนน้ำอันกว้างใหญ่ ในอดีต อำเภอมหาราช ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มมากที่สุดของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประกอบกับตั้งอยู่ในบริเวณลุ่มน้ำสามสาย คือ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ลุ่มแม่น้ำลพบุรี ลุ่มแม่น้ำป่าสัก ซึ่งมีลำคลองคือ คลองบางแก้ว คลองบางพระคู เชื่อมติดต่อแม่น้ำทั้งสามในอำเภอมหาราช เมื่อถึงฤดูน้ำหลาก น้ำในลุ่มน้ำทั้งสามจึงสามารถไหลรวมมาบรรจบกันได้ อำเภอมหาราชที่เป็นที่ลุ่ม จึงมีน้ำท่วมขังมาก ไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ จึงแลเห็นแต่เป็นพื้นน้ำอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ในหลายตำบล จนได้ชื่อว่า ทะเลมหาราช ผืนน้ำที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล เคยเป็นสังคมของชาวน้ำ เป็นตลาดน้ำที่มีชื่อของอำเภอมหาราช มีเรือนแพจอดอยู่เป็นร้อยหลัง ชุมชนแห่งความเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าขาย และแหล่งที่ลึกที่สุดอยู่ที่คลองหนองหม้อ ภายในเขตเทศบาลตำบลมหาราช ในอดีต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พ่อหลวงของแผ่นดินไทย ได้เสด็จประพาสทางชลมารคมาที่ทะเลมหาราช เสด็จเยี่ยมราษฎร และวางโครงการชลประทานตามพระราชดำริ ให้ราษฎรได้สามารถทำการเพาะปลูกทำนาได้จวบจนถึงปัจจุบันนี้ อำเภอมหาราช จุดต้นข้าวยาวที่สุดในโลก การที่อำเภอมหาราชเป็นพื้นที่ราบลุ่ม น้ำท่วมขังมาก ไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ ชาวนาที่ราบลุ่มทะเลมหาราช สามารถปลูกข้าวบางชนิดได้ โดยเป็นข้าวที่ชาวนาเรียกว่าข้าวขึ้นน้ำ เป็นพันธุ์น้ำลึก ซึ่งจะเจริญเติบโตได้รวดเร็วทันน้ำหลาก และสามารถเก็บเกี่ยวในอายุ สี่ถึงหก เดือนได้ เช่น พันธุ์เสือลาก เป็นต้น ตามหลักฐานปรากฏที่พิพิธภัณฑ์ท้องฟ้าจำลอง กรุงเทพมหานคร มีต้นข้าวตั้งแสดงไว้ และคงให้เห็นว่าเป็นต้นข้าวจากทะเลมหาราช จึงได้รับการกล่าวขานว่า เป็นต้นข้าวยาวที่สุดในโลก แม้แหล่งวัฒนธรรมการค้าทางน้ำในอดีต จะเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ในปัจจุบัน ทะเลมหาราช ก็ยังคงเป็นแหล่งอาหารที่หล่อเลี้ยงประชาชนอำเภอมหาราช ไม่ว่าจะเป็นแหล่งปลูกข้าว แหล่งประมง แหล่งค้าขายสินค้าทางการเกษตร และภาพบรรยากาศ ตั้งแต่ความรุ่งเรืองในวันวาน จนถึงอู่ข้าวอู่น้ำจวบจนปัจจุบันของทะเลมหาราชแห่งนี้ จะยังคงอยู่ในความทรงจำของชาวมหาราช ชั่วลูก ชั่วหลาน สืบไป